อันนี้ชาเย็นค่ะ อันนี้ชาเขียว แม่ค้าเอานัวๆนะคะแม่ค้า เอานัวๆนะคะ
หาเล่น
ไปเลย <laughs> เอานัวๆนะคะ <laughs>
ไม่หวานแต่ไม่หวานนะคะ
โอ้ใส่กล่องเลย อืม
ใช่ค่ะ
โอเค เสร็จแล้วครับ
หกสิบบาทค่ะ
จึง
มีปรับ